โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตาย กูเชียบกูเชียบ สวัสดีครับสวัสดีครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ โอ้ยบ้านหลังไงอยู่ผู้เดียวบ่เพิ่น ต้องเข้าป้องนี่แล้ว
พยาบาลแล้วเขาไหม
เขาไปเปิดประตูไว้ถ่าตำรวจเพิ่นตัว ฮัลโหลอัน
คนมากครับ
เออบ้านคำบอล
คนมากกับห้องน้ำครับ
เออมาแล้วมาแล้วเอาผ้าขาวออกมาหน่อย โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตาย กูเชียบกูเชียบ
ปิดให้แกอยู่ก่อน
โอเค ยังยังไม่ตายแล้วปกเลยปกเลยพอพื้พื้ปกเลยพื้ปกกับเพิ่นเลย เป๊เป๊เป๊ เปิดประตูได้ปะ พอไปยังพอไปยังเขาแบกเอาก็ได้ เอาเอาเอาเราไปโรงพยาบาลนะ หายใจอยู่หายใจอยู่ด่วนเลย
เรื่องคักระบอก
คักผมเบิ้งคักแล้วไปเอาไป
แจ้งโรงพยาบาลไปเถอะขอโรงพยาบาลออกเชียงไทยนี่
วีอาร์หูแล้ววีอาร์แจ้งให้ แต่ว่านี่ถ้าบ่ได้เขาต้องเอาไปเปลี่ยนไทยเอา ไปไป เดี๋ยวขออนุญาตยับรถไปคุณให้เด้อ มันไกลมั้งนี่
กรณีผูกคอ ที่บ้านคำบอลช่วงนี้ ยังหายใจอยู่ครับ
ขอสิบสามเข้ามาได้ไหมคะจะสอบถามรายละเอียด
ขอกันครับ
มามาเอ่อขอทางครับขอทางขอทางหน่อยครับ พริกเพิ่น
ผมมีคนใส่
เดี๋ยวจะใส่ถุงมือเอาเนี่ย ใส่ผมมาสองถุง น้ำมันจีบเลยเลย อืม
บ่ได้ตาย เดี๋ยวญาติ
ไป
ไปโรงพยาบาลล่ะ
เลยครับ
ด่วนเลยครับด่วนเลยครับผม
เดี๋ยวภารกิจรับเรื่องครับเดินทางปลอดภัยครับ กู้ชีพ นาคำนะครับนำส่งโรงพยาบาลนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวจะ เพิ่นสิประสานโรงพยาบาลเปลี่ยนไทยยังบ่จังได๋ก็ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของเพิ่นประสานไปทางโรงพยาบาล นะครับก็ขอให้เพิ่นปลอดภัย ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ